สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop ได้ รับ หน้าที่ให้เปลี่ยนตัวกรองเบนซินครับผม กรองเบนซินของ เชฟโรเล็ท ออฟตร้า นะครับผมหน้าตาเป็นอย่างนี้ มา มาดู ไหน ของ เชฟโรเล็ท ออฟตร้า ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม นี่จะมีที่เสียบกราวให้ด้วยนะครับผม ทางเข้าน้ำมันเข้าออกนะผมแบบนี้ เป็นกล่องเบนซินกล่องเหล็กนะผม ทีเนี้ย เมื่อกี้แสนโตได้มุดไปดูคร่าวๆแล้วเรา ไม่ได้ขายอะไรกันเพราะว่า ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะผมแต่ว่า ลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะลูกค้าเพิ่งซื้อรถมาก็เครื่องมันสะดุดหน่อยๆก็เลยอยากให้ช่างเปลี่ยน กรองเบนซินนะผม เดี๋ยวเซนโต้พาน้องๆไปดูว่ากรองเบนซินอยู่ตรงไหนครับ อยู่ด้านซ้าย เอ้ยไม่ใช่ ล้อซ้ายนะครับผม อยู่ล้อซ้ายเอ้ยไม่ใช่ ล้อขวา นี่ นี่ครับผม กรองเบนซินอยู่ล้อขวานะผมขวาหลัง นี่เพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม ก็ฝุ่นยังไม่จับเลย นะผมแต่ฝุ่นตรงนี้ยังไม่จับเลย ลูกค้าซื้อรถมานะผมแล้วก็อยากให้เปลี่ยนแต่ กรองมัน กรองเบนซินมันใหม่นะครับผมเพิ่งเปลี่ยน เพิ่งเปลี่ยนเองครับผมก็ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้านะผมก็ไอตัวกรองเบนซินเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ก็คงไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้ เครื่องมันสะดุดนะครับผม อ่ะ
ปิดหรือยัง
ยัง เดี๋ยวออมโทรบอกลูกค้านะว่ากรองเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ให้ลูกค้ามารับถ้าลูกค้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนถ้า ไม่เปลี่ยนก็ มารับรถได้เลยนะเพราะว่าแซนโต้ว่ามันยังใหม่เลยฝุ่นยังไม่จับนะครับผมอันนี้อยู่ที่ลูกค้านะว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนครับผมแต่ถ้าเป็นแซนโต้แนะนำก็คือ ไม่เปลี่ยนครับผมเพราะว่ายังใหม่อยู่ โอเคเอาจากการโทรเลย
เนาะโทรเองไม่ได้ไงเนี่ย